สวัสดีครับ วันนี้เราพูดถึงนะครับ คลิปที่ สาม ครับ ไม่ควรจ้างทำงานวิจัยนะครับ ทีนี้นะครับเนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่องนะครับตาย นะตาย <laughs> ตายนะครับปลอมแปลงผลใน LISREL ทำให้สวยนะครับ ตกใจนะครับ อย่าว่าแต่ท่านตกใจเลยผมก็ตกใจครับ ผล LISREL เนี่ยมันก็ยังปลอมได้อีกนะ คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องผลของ LISREL นะครับที่นำไปใช้ ในโปรแกรม นะครับหรือในวิทยานิพนธ์แล้วก็มีความผิดปกตินะครับ ทีนี้เรามาดูว่าไอ้คำว่าผิดปกตินะครับที่บอกว่านะครับ ตัวไดอะแกรมกับ ผลของโมเดลไดอะแกรมนั้นมันไม่สอดคล้องกันครับมันไม่สอดคล้องกันนะครับทีนี้เรามาดูว่าเอ๊ะมันปลอมแปลงยังไงนะครับผลของ LISREL แล้วพยายามทำให้มันสวยๆเป็นยังไงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่นนะครับ คลิปนี้นะครับคลิปนี้ มหาวิทยาลัยก็โชว์เอาวิทยานิพนธ์นะครับให้เราดูแล้วก็เอามาศึกษาครับนะเพราะว่านะครับเปิดลิงก์ออนไลน์ให้เราก็มีโอกาสได้โหลดดูนะครับ วิทยานิพนธ์ของมหาวิทยาลัยหลายๆแห่งนะครับ ก็เอาผลงานมาให้ดูนะครับทีนี้วิทยานิพนธ์นั้นนะครับมันก็มีทั้งดีและก็ด้อยคุณภาพนะครับผมก็หยิบนะครับผลงานที่ ด้อยคุณภาพที่หลุดนะครับเอามาให้ดูนะครับว่า ดูความผิดพลาดเราจะได้ ไม่ทำตามนะครับ ทีนี้นะมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นนะครับ ไดแกรมที่เป็น LISREL นะครับซึ่ง ในคลิปที่แล้วเราก็บอกว่านะครับ ถ้าเป็น ซี เอฟ เอ ที่มีสาม item ตัวนี้นะครับเราจะทดสอบผลโมเดลไม่ได้ครับตัว chi-square ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ degree of freedom เป็น ศูนย์ p value เป็น ศูนย์ Ramsey ก็เป็น ศูนย์ นะครับทีนี้เราจะทำยังไงให้ผลมันออกมาสวยๆครับนะโดยที่นะครับหลอกนะครับหลอกผู้ อ่านนะหลอกผู้ดูนะครับทีนี้ผมก็จะเอาตัวหนึ่งเป็นตัวตั้งนะเราจะหลอกยังไง <laughs> ทีนี้เราก็เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมสมมุตินะครับผมก็ไม่ได้มีข้อมูลของเขาหรอกอผมก็จะทำดูว่าเอ๊ะไอ้ที่เขาหลอกหลอกอ่ะเขาจะทำยังไงนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น ผลของ LISREL นะครับ ผลของ LISREL นะ ทีนี้เราจะทำไงครับ ก็คือตัวนี้แหละครับอืมอ่าเราอาจจะแก้ไขแค่บางส่วนก็พอครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ปล่อยให้มันแปรปรวนไปตามค่า แล้วค่ามันปกตินะก็คือว่าตัว factor loading นะครับจุดเจ็ดขึ้นไปก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่น่าเกลียด แต่ว่าตัวที่นะครับจะให้ความสนใจกันเยอะก็คือตัวผลข้างล่างครับ เราทำยังไงดีนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ไปที่ตัวคำสั่งนะครับ จะคิดว่ามี edit text ด้วยด้วยนะครับอ่าเราก็ edit ได้ก็ลอง edit ดูครับอ่านะครับ chi square เท่าไหร่ครับ ในนี้บอก หนึ่งจุดสามแปด นะครับ หนึ่งจุดสามแปด แล้วก็ degree of freedom เป็นหนึ่งอ่าเอาบ้างครับ degree of freedom เป็นหนึ่ง p value เท่าไหร่อ่าเขาจุดสองสี่นะเราก็เอาจุดสองสี่ศูนย์ศูนย์สี่ครับอืมอ่าลบไป Ramsey ล่ะอ่าถ้าจุดศูนย์ศูนย์เดี๋ยวจะแบบสวยเกิน เอาแค่จุดศูนย์สามหนึ่งก็พอนะครับอ่านะครับ แล้วก็คลิกออกไปอ่าเรียบร้อยครับ ผมก็ได้ผลของ LISREL สวยๆแล้ว <laughs> นะครับอ่า p value ก็มากกว่าจุดศูนย์ห้า Ramsey น้อยกว่าจุดศูนย์เจ็ดนะสุดยอดครับ นี่คือนะครับการปลอมแปลงผลใน LISREL นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะใช้ เอช อี เอ็ม <laughs> หรือดูงานที่เป็น เอช อี เอ็ม ครับ คงต้องระมัดระวังกันมากขึ้นแล้วล่ะนะครับ ว่าเอนะครับ แล้วเราจะทำไงครับอืมเวลาใช้เขาก็จะ capture ภาพไป แล้วก็นำไปใช้นำตัวนี้ไปใช้นะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นคล้ายๆกับคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมนำเสนอว่ามันมีไม่มีความสอดคล้องกันระหว่างไดแกรมกับค่าผลของโมเดลนะครับ ว่าเป็นที่มานะครับของคลิปคราวที่แล้วนะครับ และทีนี้คลิปนี้ก็จะเป็นบอกว่าเอ๊ะแล้วเขาทำยังไงนะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำได้นะนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับ นี่คือการที่จะใช้นะครับผลของ LISREL นะครับที่ไม่สวยนะปลอมแปลงให้มันสวยครับผ่านเงื่อนไขและให้มีโมเดลฟิตได้นะครับ เวลาเราใช้โปรแกรมนะครับ LISREL เนี่ยที่เป็นเจ้าตำนานเนี่ยนะครับมันมีมนต์เสน่ห์ของ เอช เอ็ม อยู่นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องท่อง jargon นะครับ jargon คืออะไร พวกศัพท์เชิงเทคนิคครับ ศัพท์เชิงเทคนิคของ LISREL นะ มีอะไรบ้างพวก lambda นะครับ beta epsilon อะไรเยอะแยะนะครับเวลาเราใช้ LISREL ก็ต้องไปใช้ศัพท์ของเขาด้วย ไม่งั้นมันจะไม่เข้าถึงอรรถรสในการใช้ LISREL นะครับก็ก็ต้องต้อง jargon นะครับของ LISREL นะซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาหลายวันนะครับ LISREL เองเป็นที่ยอมรับของอาจารย์มหาวิทยาลัย ทั่วโลกสากลนะครับ สากลนะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยสากลนะครับ ทีนี้ผลของ LISREL เองก็จริงๆแล้วมันก็หลอกได้ยากครับ แต่ว่าผลของ path diagram นะครับเรามันสามารถแก้ไขได้ครับ เหมือนเมื่อกี้นะครับ เราแก้ไขผลของ path diagram นะครับ ดังนั้นนะครับผู้ใช้หรือผู้อ่านงาน SEM เนี่ยจะต้องเข้าใจและเข้าถึงสามารถที่จะตรวจสอบผล SEM ของ LISREL ได้ถูกต้องนะครับ ดังนั้นการที่จะดูผลของ LISREL ก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันครับ ไม่ใช่เฉพาะใน AMOS นะครับใน LISREL ก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันมี trick นะครับในการที่จะแก้ไขนะครับตัวข้อความในผลของ LISREL นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเชื่อถ้าเห็นเป็นไดแกรมของ LISREL แล้วบอกว่าใช้ LISREL เราก็จะเชื่อไปทุกทั้งหมดอ่ะก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าของอย่างนี้นะครับมันปลอมแปลงกันได้ครับ ท่านสามารถติดตามงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ